Google Maps สามารถดูไทม์ไลน์ย้อนหลังได้นะครับว่าไปไหนมาบ้าง จะมีวิธีการทำยังไงนั้นนะครับ มาดูขั้นตอนกันได้เลยครับ เริ่มต้นให้กดเข้าแอป Google Maps ในมือถือได้เลยครับ เข้ามาแล้วมากดโปรไฟล์ด้านบนตรงนี้ก่อน ต่อมาให้กดเมนูไทม์ไลน์ของคุณ เมนูนี้เลยครับ หน้าต่อไปจะแสดงเป็นไทม์ไลน์เลยนะครับว่าในวันนี้เราไปที่ไหนมาบ้าง ก็จะบอกข้อมูลเส้นทาง และบอกข้อมูลจุดที่เราไป จากแผนที่ข้างบนนี้ และจากข้อมูลข้างล่างนี้ ให้เราสามารถมาเช็คดูไทม์ไลน์ได้นะครับ และถ้าเป็นวันก่อนหน้าก็สามารถเช็คดูได้เช่นกัน ให้เรานะครับกดย้อนกับตรงนี้นะครับ เพื่อดูวันก่อนหน้าได้ครับว่าเราไปไหนมาบ้าง ใช้เส้นทางไหนในการไปสถานที่นั้นๆ สามารถกดดูได้ครับ และเวลาที่เรานะครับอยากจะย้อนกลับไปอีก ย้อนกลับไปหลายๆวัน เราก็สามารถเลือกวันเองได้ครับ ให้กดตรงนี้นะครับ จากนั้นก็กดเลือกวันที่เราต้องการจะเช็คดูได้เลยครับ อาจจะตัวอย่างนะครับ ย้อนเดือนไปเลยเนาะ เป็นสักวันที่ สิบสาม แล้วกันเนาะ เมื่อกดเลือกวันที่มาแล้วนะครับ มันก็จะบอกว่าวันที่นี้เราไปไหนมาบ้าง สามารถเช็คดูไทม์ไลน์ เส้นทางการเดินทาง และข้อมูลการเดินทางได้ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะปิดไทม์ไลน์นะครับว่าเราไปไหนมาบ้าง ก็สามารถทำได้เช่นกันครับ ให้เรานะครับกดไปที่จุดสามจุดตรงนี้ จากนั้นก็กดลบข้อมูลของวันดังกล่าว มันก็จะเป็นการลบประวัติไทม์ไลน์ของวันนั้นๆ ให้เรานะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง BenzTech สอนใช้ แอนดรอยด์ นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ